ก็จะขอสวัสดีทุกคนก่อนเลย เราชื่อพลอยแหวน หรือว่าเรียกสั้นว่าแหวนก็ได้ วันนี้เลยถามทุกคนก่อนเลยว่าทุกคนรู้จักภาษาอังกฤษกันไหม อาจจะแบบใช้ภาษาอังกฤษเป็นกันไหม แปลเป็นไหม ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ advanced English ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องแบบพูดคุยกับเขาใน conversation ที่แบบไปไกลแล้วก็ได้ ขอแค่แบบ good morning hello Monday Tuesday อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าทุกคนรู้เนี่ยนี่แหละเป็นหนึ่งในเอฟเฟกของการ globalization เฮ้ย globalization ทำไมมันดูเป็นแบบศัพท์ใหญ่จังเลยอะมันดูเป็นศัพท์ยากเนาะ ถ้าแปลตามแบบพจนานุกรมไทยมันคือโลกาภิพัฒน์แต่ว่ามันก็ดูยากเหมือนเดิมเลยถ้าแปลเป็นไทยนะแหวนเลยอยากจะสรุปเป็นแบบ topic เล็กๆให้ค่ะ การ globalization คือการที่โลกเราโดน influence ไปในทางเดียวกัน โดนแบบพัฒนาไปในทางเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกันเลยก็ว่าได้ฟังดูดีมากเลยเนาะ ถ้ายกตัวอย่างเนี่ยก็อย่างเช่น นายทุนอังกฤษไปลงทุนที่ญี่ปุ่นกับนายทุนญี่ปุ่น นี่คือ globalization ค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบไปเที่ยวต่างประเทศ ไปแลกเปลี่ยน ได้รับ culture ได้รับ history ของเขา ได้เรียนภาษาของเขา นี่ก็เป็นการ globalization เหมือนกันค่ะ ใช่แบบยกตัวอย่างแหวนเลยนะแหวนอยากเป็นแอร์โฮสเตส คุณแม่แหวนไม่เก่งอังกฤษ แหวนเลยอยากเป็นแอร์โฮสเตสเพื่อพาคุณแม่ไปเที่ยวยุโรป เพราะตอนเด็กคุณแม่ชอบพาแหวนไปเที่ยวต่างประเทศมากๆเลยค่ะ แต่ว่าจะไปได้แค่ในประเทศเอเชีย อย่างเช่นแบบไต้หวัน เกาหลี มาเลเซีย จีนอย่างนี้ คุณแม่ไม่กล้าพาไปประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก หรือว่าจำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ เพราะเนื่องจากคุณแม่ไม่เก่ง คุณแม่ก็กลัวลำบากที่นู่นค่ะ นี่ก็ถือว่าแบบเป็นหนึ่งใน impact ใน mindset ของแหวน ที่ว่าแบบglobalization ทำให้แบบแหวนอยากเรียนอังกฤษทำให้แหวนอยากจบอักษร มันแบบ impact ที่ใกล้ตัวมากๆ เราจะเป็นหนึ่งใน negative impact ที่โดนคุณแม่ก็ได้ค่ะ เพราะจาก globalization มันดูแบบยิ่งใหญ่มันรอบคอบมาก มันใหญ่มาก เป็น topic ที่แบบกว้างขวางมากๆ globalization ในกลุ่มเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะตามไม่ทัน คุณแม่แหวนเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เป็นหนึ่งในกลุ่มเล็กๆที่แบบ globalization อ่ะ อาจจะเข้าไม่ถึงตอนนั้นก็ได้ เนื่องจากคุณแม่แหวนไม่ใช่เด็กกรุงเทพ กรุงเทพเกี่ยวอะไร ทุกคนคะ ทุกคนรู้ไหมว่า 20%ของความเจริญอะอยู่ในกรุงเทพ ถ้าทุกคนมีรายได้เยอะกว่า ถ้าคนที่มีรายได้เยอะกว่าน่ะ ก็ได้ privilege เยอะกว่า ได้รับการศึกษาเยอะกว่า ถ้ายกตัวอย่างคุณแม่ของแหวนที่ไม่ใช่คนกรุงเทพนะ ก็ได้ privilege น้อยกว่า เพราะเนื่องจากรายได้น้อยกว่า เห็นไหมว่ามันมีความเหลื่อมล้ำ เพราะว่า globalization น่ะ มันเกี่ยวข้องกับ topic อื่นด้วย เราอยู่ในประเทศที่ใช้ระบบทุนนิยมเป็นหลักค่ะ ฉะนั้นความเจริญ ความก้าวหน้า ความได้ privilege มันต้องมีอยู่แล้วแหวนอยากให้แนะนำให้ทุกคนรู้จักน้องชายของแหวนค่ะ นี่คือไดโน ไดโนเป็นหนึ่งในเด็ก 21 ล้านคนของประเทศไทยค่ะ ไดโนอาจจะเกิดในกรุงเทพอาจจะแบบมี privilege หน่อย ได้เงินเยอะหน่อย ไดโนอาจจะเรียนอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์ที่มีเพียงแค่ 232 แห่ง หรือไดโนอาจจะเรียนอยู่ในโรงเรียน EP ที่มีแค่ 634 แห่งค่ะ หรืออาจจะแบบไม่จำเป็นต้องมี privilege เยอะขนาดนั้นก็ได้ ขอแค่มีการศึกษา ไดโนอาจจะเป็นหนึ่งในนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน 29,000 กว่าแห่งในประเทศไทยค่ะ หรืออาจไดโนอาจจะโชคร้ายก็ได้ เพราะไดโนเป็นหนึ่งใน 21 ล้าน มันเป็นเลขที่น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับแบบเปอร์เซ็นต์ ไดโนอาจจะแบบเป็นหนึ่งใน 3 ล้านคนที่ถูกเก็บสถิติแหวนไม่นับจากคนที่แบบไม่ได้โดนเก็บไม่โดน survey นะคะ 3 ล้านคนเนี่ยคือคนที่ไม่รับ opportunity ในการศึกษา ไม่ได้เข้าไปในโรงเรียนแบบ 29,000 โรงเรียนนี้ นี่แหละเป็นหนึ่งใน impact ค่ะ เพราะการ globalization ไม่เคยรอใคร โลกเราพัฒนาตลอดเวลา มันก็เลยค่ะทำให้แบบเกิดเหวเหลื่อมล้ำออกมาเนี่ยมันเยอะขึ้น 20%เนี่ยเพราะว่าคนอะไปอยู่แค่กรุงเทพ เพราะว่าการศึกษาดีๆเนี่ยอยู่แค่กรุงเทพ มหาลัย top ๆอยู่แค่จังหวัดหลักๆ แล้วคนที่อยู่จังหวัดอื่นล่ะคะทำยังไง คนที่อยู่ชนบทตามเขาอย่างเงี้ยทำยังไง เราไม่ได้ globalize ตามเขา เราหยุดอยู่ที่เดิม เพราะว่ามันไม่มีการช่วยเหลือเข้าไปค่ะ แบบเลยแบบคิดเลยเฮ้ยทำไงดีอะมันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นปัญหาที่ดูแบบ แย่มากๆ มันเป็นปัญหาที่แบบแก้ยากด้วย ถ้าตาม theory แล้วใครๆก็พูดได้ว่าแบบอยากจะแก้ที่ฐานการศึกษา แก้ฐานศึกษา แก้ยังไง แก้แบบไหนแบบเคยคิดว่าแบบ ถ้าการศึกษาไทยพัฒนา globalize ให้เท่ากับประเทศอื่นล่ะ อย่างเช่น พื้นฐานภาษา พื้นฐานวิชา เท่ากับประเทศอื่นๆที่การศึกษาดีเท่ากัน มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าถึงเราจะไม่ได้เรียนอินเตอร์ที่แบบครูต่างชาติมาสอนโดยตรง หรือเรียน EP ที่จะเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักเราอาจจะแบบแค่พอมีพื้นฐานที่มันเท่ากัน พื้นฐานที่มัน globalize ไปแล้วแล้วมันเท่ากันทุกคนมี แบบทุกคนได้รับสิทธิในการเรียนเท่ากันแบบคิดว่าแบบมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าแบบเราโดนอย่างนี้ไป ถ้า globalization มันเป็นเอฟเฟกต์ดีๆของเรา แต่แบบแหวนก็เป็นแค่นักเรียน ทุกคนก็เป็นแค่คนทำงานในประเทศไทย เราก็แก้ไขแบบพื้นฐานของการศึกษาเนี่ยไม่ได้เลยแหวนเลยคิดว่าแบบแล้วมีวิธีไหนอีกไหมล่ะ คุณพ่อของแหวนนะคะ สอนแหวนว่าแหวนอะโชคดีเกิดเป็นคนในกรุงเทพเกิดมามี privilege แต่ว่าคนชั้นกลางเรียนอยู่ในโรงเรียน EP ได้เรียนภาษาอังกฤษได้เรียนครูต่างชาติ คุณพ่ออยากให้แหวนอะแบ่งปัน privilege นั้น share privilege ของนั้น ทุกปีแหวนจะบริจาคหนังสืออย่างเช่นหนังสือเรียนเนี้ย ให้กับคนต่างจังหวัดค่ะ ให้กับคนที่แบบเขาไม่มีโอกาสได้รับ globalization นั้น พอแหวนเห็นนะว่าเออ นี่ก็เป็นหนึ่งในแบบเอฟเฟกหนึ่งในแบบ solution ที่ดีนะ ถ้าเราแบบช่วยกันบริจาคช่วยกันแบบอาสาจิตอาสาเงี้ยไปช่วยคนอื่นอะไรเงี้ย มันก็แบบทำให้คนที่แบบอยู่ไกล คนที่แบบโดนเอฟเฟกของทุนนิยม คนที่โดนเอฟเฟกของ globalization ที่แบบพัฒนาเกินไปแล้วน่ะ แบบ ทำให้เขาน่ะได้แบบมีโอกาสมากขึ้น ถ้าทุกคนมีโอกาสมากขึ้นเนี่ยประเทศเราก็จะพัฒนามากขึ้น globalization จะนอกจากจะแบบอยู่แค่กรุงเทพที่ 20%เนี่ยอาจจะเป็นแบบอยู่กรุงเทพ 10%อยู่กรุงเทพ 5%แต่ว่าเปอร์เซ็นต์อื่นที่มัน globalize เนี่ย มันไปกับจังหวัดอื่นแล้ว อันนี้แหวนพูดแค่แบบในประเทศไทยนะคะ ถ้าแบบทุกคนเรามาดูนะ ใน Southeast Asia น่ะ มันก็โดนเหมือนกัน ไม่แค่ Southeast Asia ด้วยซ้ำทุกประเทศทั้งโลกเนี่ยมันโดน effect globalization หมดเลย ถ้าคุณไม่ใช่ประเทศหลัก ไม่ใช่ประเทศ top top globalization มันพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่เคยหยุดรอใคร แล้วมันไม่หยุดรอคุณ ทำให้แบบ แหวนอะเลยคิดว่าแบบ globalization อะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวด้วยซ้ำ คำมันดูใหญ่คำมันดูหรูหรามาก แต่แบบพอเรามาดูจริงๆแล้วน่ะ มัน affect ทุกคน มัน affect mindset มัน affect lifestyle มัน affect แบบการใช้ชีวิตของทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบการศึกษา แบบ mindset trending ของตัวเองอะไรเงี้ย มันก็โดนเอฟเฟกหมดเลย ถ้าถามว่าทุกคนแบบ ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบตัวเองแบบโดน globalization ไหม หลังจากนั้นทุกคนจะคิดว่าแบบ ถ้าแบบฟังแหวนนั้นน่ะอาจจะรู้ว่าแบบ ก็อาจจะโดนแล้วแหละ เพราะแบบเราก็รู้ภาษาอังกฤษ เรารู้นู่นนั่น เรารู้แบบสิ่งที่แบบคนบางคนที่อยู่ต่างจากเราไม่รู้น่ะ เขาอาจจะคิดว่าแบบ globalization อาจจะ ไม่ได้ไกลตัวแล้ว เพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบตระหนักรู้ว่าการที่แบบโลกพัฒนาไปเรื่อยๆแล้ว globalization อ่ะอาจจะไม่ไกลตัวขนาดนั้นเลย เพราะว่า believe that everyone deserve an education ที่มัน globalize แล้วค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมี privilege ที่ได้รับสิทธิ์ ในการรู้สึกนึกถึงแล้วก็แบบเข้าถึง globalization As always, thank you ที่ฟังนะคะ and have a great day.